ค่ะสำหรับในบทที่ สอง นี้นะคะ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง Risk Benefit Analysis ก็คือการวิเคราะห์ความเสี่ยงและประโยชน์ที่อาสาสมัครจะได้รับ ในการออกแบบการวิจัย เราจะต้องคำนึงถึง Risk และ Benefit ที่อาสาสมัครจะได้รับทั้งโดยตรงและทางอ้อม อย่างไรบ้างนั้น มันมีหลักการ สอง ข้อใหญ่ๆด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง Do not harm ก็คือจะต้องไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับอาสาสมัคร สอง ก็คือ maximize benefit and minimize harm ที่จะเกิดขึ้นกับอาสาสมัคร ทีนี้เราจะต้องพิจารณาอะไรบ้าง ซึ่งในการพิจารณาการให้ประโยชน์และความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับอาสาสมัครนั้น โครงการวิจัยจะต้องมีการ balance ว่า risk และ benefit เป็นอย่างไร และโครงการวิจัยที่จะสามารถดำเนินไปได้ จะต้องมี benefit มากกว่า risk ที่จะเกิดขึ้น โครงการที่จะเป็นไปตามหลักจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ เราจะต้องคำนึงถึงอันดับแรกเลยก็คือ scientific value Scientific value คืออะไร Scientific value ก็คือคุณค่าทางวิทยาศาสตร์ ว่าโครงการวิจัยนั้นมี merit มีคุณค่าหรือไม่ หากโครงการวิจัยนั้นไม่ได้แสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่จะเกิดขึ้น โครงการวิจัยนั้นก็ถือว่าผิดหลักจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ เพราะว่าหากโครงการวิจัยนั้นไม่มีคุณค่าใด ๆ คุณในฐานะผู้วิจัยจะทำโครงการนี้ไปเพื่ออะไร และจะนำอาสาสมัครมาเสี่ยงโดยที่ไม่จำเป็นทำไม ดังนั้นหากผู้วิจัยไม่ได้แสดงให้เห็นถึงคุณค่าทางการวิจัย โครงการนั้นก็จะผิดหลักจริยธรรมการวิจัยโดยปริยาย ซึ่งคุณค่าทางการวิจัยในโครงการการวิจัยนั้น ผู้วิจัยจะต้องเขียนที่มาที่ไประบุปัญหาให้ชัดเจน ซึ่งคุณค่าทางการวิจัยนี้ก็เริ่มตั้งแต่การทบทวนวรรณกรรมให้เห็นถึงปัญหาและความจำเป็นของการทำการวิจัยนี้ โครงการวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์ที่เป็นไปได้ที่จะดำเนินการ และกระบวนการออกแบบดีไซน์ต่างๆ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริง และไม่มีอคติ ซึ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นข้อพิจารณาทาง scientific value ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้วิจัย หรือคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ รวมทั้งสปอนเซอร์หรือหน่วยงานต่างที่ควบคุมดูแลมาตรฐานการวิจัย จะต้องพิจารณาถึงหลักการนี้ก่อนว่าการวิจัยนี้มี scientific value หรือไม่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึง scientific value มันก็หมายความว่าเราก็ต้องพิจารณาว่าโครงการวิจัยนี้มีกระบวนการการทำวิจัยที่น่าเชื่อถือหรือไม่ ข้อมูลที่ได้จากโครงการวิจัยนี้ valid ไหม หรือสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ไหม และสามารถตอบโจทย์ของวัตถุประสงค์ของโครงการวิจัยได้ นอกจากนี้อาจจะต้องคำนึงถึง social value ในโครงการบางโครงการที่เราจะต้องคำนึงถึงคุณค่าทางสังคม จากการวิจัยเหล่านี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าโครงการที่มี scientific value จะมี social value ด้วย ดังนั้นหลายๆ คนจึงอาจสงสัยว่าทำไมคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยมนุษย์ จึงจะต้องพิจารณาในเรื่องของ scientific value เพราะ scientific value ก็จะนำไปสู่ประเด็นการพิจารณาหลักการให้ประโยชน์ และความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับอาสาสมัครนั่นเอง หากเราพูดถึง risk หรือว่าความเสี่ยง ความเสี่ยงในที่นี้หมายถึง harm ที่เราทราบว่าอาจจะเกิดขึ้นกับอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการของเรา ซึ่งความเสี่ยงน้อยหรือมากก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการทำวิจัย ดังนั้น โครงการวิจัยทุกโครงการล้วนมีความเสี่ยง เพียงแต่ว่าความเสี่ยงจะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง ซึ่งในการที่จะบอกว่า โครงการไหนมีความเสี่ยงน้อยหรือความเสี่ยงมาก เราดูจากอะไร เราก็ดูจากว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนั้น เป็นความเสี่ยงที่เป็นชั่วคราว หรือเป็นความเสี่ยงที่ถาวร อาจทำให้อาสาสมัครอันตรายถึงชีวิตหรือไม่ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นทันที หรือว่าค่อยๆเกิดขึ้นช้าๆ ดังนั้นข้อพิจารณาในความเสี่ยงก็จะมีในเรื่องของ severity คือความรุนแรง duration คือระยะเวลาที่เกิดขึ้น และการ response ก็คือในเรื่องของหลังจากที่เกิดความเสี่ยงขึ้นแล้ว การตอบสนองในการรักษาหรือการดูแลจะเป็นอย่างไร หลักการเหล่านี้คือหลักการที่เราใช้ในการพิจารณาความเสี่ยงในโครงการวิจัย เมื่อเราพูดถึงความเสี่ยงในการเกิดอันตรายกับอาสาสมัคร เราก็แบ่งความเสี่ยงออกได้เป็นหลายประเภท อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในก่อนหน้านี้ ความเสี่ยงหรืออันตรายในด้านของ physical คือด้านกายภาพ เช่น การเกิดอาการข้างเคียงจากยาวิจัย การเกิดการบาดเจ็บจากการเข้าร่วมการวิจัย การหกล้ม เข่าถลอก การหกล้มทำให้ศีรษะฟาดพื้น หรือเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียต่างๆ เหล่านี้เป็น physical harm และในเรื่องของการกระทบกระเทือนจิตใจ การทำให้ไม่สบายใจ การทำให้มีความรู้สึกที่รุนแรงมากขึ้น อยากจะฆ่าตัวตาย หรือความเสี่ยงที่ทำให้อาสาสมัครอาจจะเกิดอาการซึมเศร้า อาจจะเกิดอาการ anxiety คือการตื่นตระหนก เกิดความกังวลมากกว่าเดิม เหล่านี้ถือว่าเป็น psychological harm ที่เราจะต้องพิจารณา นอกจากนี้ก็มี legal harm ความเสี่ยงในเรื่องของด้านกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น การไปล่อซื้อยาสเตียรอยด์ในร้านขายของชำ หากเราไปเก็บข้อมูลที่เป็นชื่อร้าน ชื่อเจ้าของร้าน มาทำการวิจัยและให้มีการขอความยินยอมลงลายมือชื่อเป็นลายลักษณ์อักษร แต่คนเหล่านี้ทำผิดกฎหมาย ซึ่งจะมีผลตามมาทางกฎหมาย ดังนั้นกระบวนการขอความยินยอม จะต้องมีกระบวนการที่ไม่ใช่การลงชื่อระบุตัวตนของอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการ และที่สำคัญในการวิจัยในปัจจุบันที่มักจะเกิดขึ้นที่บางคนอาจจะมองข้ามไป คือเรื่องของ social harm ยกตัวอย่างเช่น หากเราทำการศึกษาบอกว่าจะทำการศึกษาสำรวจการใช้ยาฆ่าศัตรูพืช ในผักที่ขายตามท้องตลาดในจังหวัดพิษณุโลก หากข้อมูลที่ออกมาเป็นในทางลบ และข้อมูลนี้ถูกเผยแพร่ไป จังหวัดพิษณุโลกจะเกิดความเสียหาย เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจตามมา เหล่านี้ถือว่าเป็น social harm การแก้ไขก็อย่างเช่น ไม่ระบุว่าจังหวัดนั้นคือจังหวัดอะไร อาจจะบอกเพียงแค่ว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่มีการสำรวจในประเทศไทย และความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งที่จะมองข้ามไปไม่ได้เลย คือในเรื่องของ economic harm คือในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ welfare ของอาสาสมัคร หากการวิจัยมีการนัดหมายมากกว่าการนัดหมายที่อาสาสมัครจะต้องมาเป็นประจำ จากเดือนละ สาม ครั้งเป็นทุก สอง อาทิตย์ทำให้อาสาสมัครจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไม่สามารถประกอบอาชีพของตนเองได้ทำให้สูญเสียรายได้ เหล่านี้จะต้องมีการพิจารณาให้เหมาะสม ว่ามีความจำเป็นแค่ไหนที่อาสาสมัครจะต้องมาบ่อยขนาดนั้น และหากอาสาสมัครจำเป็นต้องมา ผู้วิจัยมีค่าชดเชยการเดินทางและเสียเวลาให้อาสาสมัครเพียงพอหรือไม่ กับสิ่งที่เขาจะต้องเสียไป